เลือกตั้งอบจ.เชียงราย ร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตและโปร่งใส กับศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย
พ่อแม่พี่น้องรู้ไหมว่าการรับเงินซื้อเสียงนั้นมีความผิด
โอ๊ย ใครๆเขาก็รับกัน แล้วไม่เลือกผิดตรงไหนอ่ะ
รับเงินมาแล้วถึงจะไม่เลือกก็มีความผิดนะครับโทษจำคุก 1-10 ปีหรือปรับ 20,000 บาทถึง 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและยังถูกเพิกถอนสิทธิ์อีกด้วยนะ
อุ๊ยน่ากลัวจริงๆฉันกลัวติดคุกละต่อไปจะไม่รับเงินซื้อเสียงอีกแล้วล่ะ
ดีมากครับคนซื้อเสียงคือคนไม่ดีนะครับ
พอดีมีคนเอาเงินมาให้แล้วก็บอกว่าให้ไปเลือกผู้สมัครกลัวจะติดคุกและเสียค่าปรับเป็นแสนเงินก็ยังไม่ได้ใช้เลยจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
งั้นรีบเอาไปแจ้งตำรวจจะได้ไม่มีความผิดและไม่ต้องรับโทษด้วยนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะไม่งั้นคงติดคุกแน่เลย
อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคมนี้เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นสวมหน้ากากอนามัยแล้วไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งณหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีสิทธิ์
ติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.vote.chiangraipao.go.th เลือกตั้งท้องถิ่นร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส